ความตลามันเจ้าเป็นเอ็นแห้งนุกปาดมันเจ้าเป็นอันแรง ในพัวในอาสาขาวตั้งเฮาไปอยู่
เมื่อสูงค่าพี่น้องผู้ชมยินเสียงใต้ตีนับยำกูโจกูปา จำลิกตั้งสายลมอีกปาตังขาวลุงแรงเบิงไหลมาหบทบหบยาพี่น้องค่ะกว่าทางวันหนึ่งยาวค่ะเนาะ ย้อนหาตังหักเมตตาตังนิ่มใจตังจมเสือมวลเปียวตีลูกตีเถาลาพลาเป็นเจ้ามาแต่อยู่ในจุดตะอาสาของเฮาขากว่าหางเผาหางมันเสกำค่ะ ตั้งยายุกสามตัวที่ปอปอกเป็นมาในจุดตะอาสาของโกนเฮาขาเนี่ย มันได้เฮ็ดต่อโกนเฮาขาสองเมียวหนึ่งเฮ็ดให้โกนก้อนนั้นแข็งแรงขึ้นมาสองเฮ็ดให้โกนก้อนนั้นอ่อนอ่อน ตั้งยายุกสามตัวนั่นน่ะเฮ็ดให้เฮาขาฮู้ตั้งอันเฮาขาเป็นตั้งอันเฮาขามีอยู่เนี่ยเป็นจึงหนังหือในคันเนาะที่ในเฮาขาเลยหันว่า ตั้งยายุกสามตัวที่เข้ามาในจุดอาสาของเจ้าเยซูสามเมียวในคันนะ อามาได้เป็นภายตัวกายะจับเสียงกันนั่งเขานำตั้งกินกันเนาะภายใจ ยาก็ภายวิ่งเงิน เจ้าเยซูคริสต์เอาตั้งเป็นเนี่ย ตั้งยายุกจำด้วยตีลูกตีซาตานมานัดมาในกันนะ ลุยสมาแก้มหลิกของพระเป็นเจ้าก็บ่จังไหนเป็นเอ็นเป็นแห้งแต่ๆค่ะที่เฮาค่ะ มีสมาแก้มหลิกของพระเป็นเจ้าเยาก็ ปันอขิงข้าวยาม กูวันกูวันในตั้งอันเห็นสมาแก้มหลิกของพระเป็นเจ้า เพราะว่าเฮาค่ะปันข้าวยามบุญดาการงานโลกาในไรเฮาค่ะก็รู้เลยปันข้าวยามอ่านสมาแก้มหลิกบุญดาได้เฮ็ดให้ใจวิ่งเห็นเฮาค่ะแข็งแห้งค่ะเนาะ วันที่ป่นมาเฮาค่ะเลยเห็นฮู้ ตั้งอันเจ้าเยซูเลยคำตั้งอันยายุกจามด้วยมันป่องว่าจังค่ะมันป่องว่าเจ้าเยซูคริสต์เนี่ย มันเจ้าเกิดมาเอาจากที่โกนเป็นโกนก้อนหนึ่งค่ะ ด้วยกันในสมัยแก้มลิเฮเปลคานสองข้อสิบเจ็ดมีไว้ว่า มันเจ้าเป็นปลอเหกค่ะที่มีตังหักที่มีตังสือโยปุนดาได้หับทามนาการพระเป็นเจ้าโยก็ สุกปอดล่างปันบัวระแปดของโกนเฮาค่ะ ที่ในเฮาคาเลยหันว่าเจ้าเยซูคริสต์เป็นโกนก้อนหนึ่ง มันเจ้าก็หลู่เลยอิงปึงตันโควิ่งเห็นหมดจางของพระเป็นเจ้าปุนดาได้มาปันเอ็นปันแห้งมันเจ้าเนื้อตั้งอันเตสืบหับท่ามนาการพระเป็นเจ้ากว่าเฮาอ่องเมียง ก็เพราะฉะนั้นนะวันเมื่อนะครับเพราะว่าเจ้าเยซูเนี่ย มีตั้งหลู่เนื้อตั้งอันนี้อิงปึงอาโกวิ่งเห็นหมดจางพระเป็นเจ้าไหนเฮาคาที่เป็นลูกล่างตะเปเจ้า โกนอยู่มาเนี่ยเฮาหลู่อิงปึงแห้งดันโควิ่งเห็นหมดจางพระเป็นเจ้าในเป็นความไรค่ะ เฮาคาหลู่เขา ในข้อที่สิบสี่ สิบห้าค่ะเนาะ วายเสเจ้าเยซูเลยขามตั้งอัน ยายุกจามด้วยมันเจ้าเป้แหนงยาวค่ะ เจ้าเยซูออกถึนแรงมาลุยตันโควิ่งเห็นมดจังของพระเป็นเจ้าในข้อที่สิบห้าค่ะเจ้าเยซูเลยเข้ากว่าสั่งสอนนะสลอพอตลาที่นั่นค่ะโกนดังหลายเลยถ่อมเลยยินนำคำตลาพระเป็นเจ้าป้ากันยุกยองยองยอในความสั่งสอนของเจ้าเยซูคริสต์เขา ก็เพื่อความสั่งสอนมันเจ้าเนี่ย เหมือนกันดังความสั่งสอนของปลอเฮกเลยเสียหมอแก้มธรรมะทั้งหลายในกำหนึ่งเฮาคาติเลยหันว่าความสั่งสอนเจ้าเยซูคริสต์มีอาณาตันโคหมอกาหือ มาถึงข้อที่สิบหกค่ะที่ในคณะเจ้าเยซูขึ้นไหวปอกมือกว่าตีวันเกิดเมืองนอนของมันเจ้าตีเว้งน่ะจะแลดค่ะ ที่มันเจ้าเลยใหญ่ขึ้นมาที่ในคณะ เนื้อสมาแก้มเล็กมีไว้ว่าเจ้าเยซูเข้ากว่าเนื้อจะหลอพอตละ ซ้อมหนังที่มันเจ้ายามเฮ็ด มันบอกว่าเจ้าเยซูคริสต์เฮ็ดบาดกูก่อยพระเป็นเจ้านั้นสลอพอตลาในตาเสครับ วางปอเขาคาเลยยินว่า ปออยู่มาตั้มจากเนื้อพระเป็นเจ้าในเฮ็ดวัดกูก่อยพระเป็นเจ้าตีแล้วก็ไล่นะครับ พี่น้องค่ะ ตีในเจ้าเยซูเลยเป็นปุ่งหางปานเฮาค่ะพอถึงวันศีลมาเจ้าเยซูเข้ากว่าเฮ็ดวัดกูก่อยพระเป็นเจ้าน่าจะรอพอตลา ตีลาจังไหนมันจะว่าต่างวันในเฮาคาเฮ็ดวัดกูก่อยพระเป็นเจ้าต่างเตรียมไรในมันเจ้าจึงนั่นนั่นค่ะไล่เขาอ่ะ โอ้ยกะปัวเป็นวันศีลค่ะนะ ข้าเฮาคาเนี่ยเฮ็ดซ้อมหนังปุ่งหางที่เจ้าเยซูชาไว้ ตำไว้ปุ่นดาวค่ะ เมื่อเจ้าเยซูมาฮอดแผวถึงตีเวงน่าจะแลดนะครับ เขาคาถามว่าก้นเวงน่าจะแลดที่มีตั้งอันปันมุนเสลนั่นก็มีตั้งอันหันกายคันหลวงและตั้งอันตูเจ้าก็เป็นก้นเวงน่าจะแลดก็เปื้อสังค่ะอ่อนตั้งนั่นจุยสู้ก่อฮอลาตลาดังเกขยอดมันเจ้าก็เป็นที่ยุกยองยองยอของโกนวานโกนเมืองดังหลาย เมื่อมาถึงน่าจะแลดถามว่าก้นวิ่งน่าจะแลดตีอ้ามาอ้าด้วยเนี่ยหล่อนวานเฮาในง่ายก้อย ไล่ขามตั้งอันก้นต่างวานต่างเวียงยุกยองยองยอมันไหน ตีในคณะ เขาคาเลยหันว่าก้นวิ่งน่าจะแลด อ่ำไรมีต่างวนเจ้งหนังนั้นคณะ สลอพอตลาของกวนมิวอิสราเอลเนี่ยมันเตซ่าตีเหลอบ่ในจึงเตซ่าเมื่อเขากวัดตกเป็นขี้คาในเวียงป่าปุลุน เจ็ดสิบปีนั่นค่ะนะ กบัวที่นั่นค่ะนะเขามีซุ่มเถียงเฮือนคำของพระเป็นเจ้า เขาอยู่ห่างกันตั้งสิ่งจึงวันเมืองของตูเจ้าเก่าที่เวียงเยรูซาเล็มที่ยามีจ้องปิกมานที่ยามีเข่งปลูกจ่อ ก้อยการในขิงนั้นเขาไล่ขามตั้งอันติ้งยอบกว่าเป็นขี้คาในเวียงป่าปุลุนเขาก็ก่อตั้งโป๊กตั้งจะลอพอตลา ตีจะรอพอตลาเนี่ยค่ะ ปุนตาเตสอนปิ้งยับตลาโมเสปันโกนกูก็ค่ะ ลูกอ่อนก้นหลงเท่าหนุ่มสามปานมาเห็นสมาแก้มดีของพระเป็นเจ้าไล กุ้ยกาวายเสนั่นค่ะ เขาก็แทงลอกลายมันเข้ามาสลอพอตลาเขาเป็นตีเฮียนสมาแก้มดีกุ้ยเหมือนกา เป็นตีสุดต้องตึงหาพระเป็นเจ้าเป็นตีฮอตลาปะ ก็เป็นเรื่องนั้นนั้นค่ะ สลอพอตลานั่นน่ะ เป็นตั้งอันมีตั้งลำลองปุนตาโกนเมียวอิสราเอลแต่แต่เขาอ๋อ ตอนนางวายเสเขาป้นเสตั้งอันเป็นกีคาขึ้นไหวปอกมาอยู่ในสิ่งจึงวันเมืองของตัวเจ้าเก่า มีจองปิกหมานเย้าเสตาก็จะรอพอตลาก็ยังตึกมีอยู่ครับ วันไหนเจ้าเยซูเขากว่านะจะรอพอตลาตีเวงนะจะแลด เสียตีเปิ้จะรอพอตลานั่นครับเอาจามอิสยาห์คานหกสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งที่สองยืนบันเจ้าเยซู มันเจ้าก็ลูกจุกคืนเย้าก็อ่าน แต่จ้าตีข้อที่สิบแปดค่ะ วิ่งเห็นถาวราพระแต่อยู่กันเหนือเก่าออ มันเจ้าเลือกเอาเก่า ให้เก่าไลฮอตลาเสียงข่าวอันหลีตีโกนผ่านตั้งหลายออ มันเจ้าปล่อยเจ้าเก่ากว่า เฮาเลยห่อหมอกลัดตลาตั้งอันลดแล้วตีเขาจื้ออันขังไว้ตั้งหลาย ตกถ่องกันนะ เฮาเลยผุยปืดอันแรงปันตีเขาจื้ออันตาหมอดตั้งหลาย เฮาเลยเกเสเขาจื้ออันเลยขามตั้งอันติกเงียนตั้งหลาย อีกตั้งเฮาเลยเกี่ยวหยาหมอกลัด ลองขิงกาล่าอันถาวราพระตักไลปันมังกลาออ นั่นเป็นความอิสยาห์ไลฮอทาไว้ว่า โปโจเมสสิยาจ้ามาบ่ไหนจังมันเจ้าเต อุยตาก้นตาวอดค่ะ ปล่อยลอดก้นที่ตกทองอะไรคำตั้งลอดแล้ว ให้ข่าวตลาดังเกตขอดของพระเป็นเจ้าตกขอดแผวถึงก้นยักษ์ก้นผ่าน ตั้งอันผุยตาก้นตาวอดเนี่ยมันเป็นนมิกลักษณะ ตีจี้เนตีหับขามว่า เจ้าเยซูคริสต์เป็นเจ้าเมสสิยา จอมหนังสมัยแก้มลิพระเป็นเจ้าเลยเปียติกไว้ พี่น้องค่ะอ่านด้วยค่ะปลอแพทป้าเลยก็ย่อกันนะ อมีป้าเลยตีผุยหมักตาก้นตาวอด ก็ปูว่าตั้งอันผุยหมักตาก้นตาวอดนั่นนะมันมีไว้ปุนดาเจ้าเมสสิยาตีเฮ็ดลองอันหลากหลาย เป็นตั้งอันอามาขามว่าก็น่ายอ่ะเป็นเจ้าเมสสิยาแต้ๆนะครับ ก้อยกาตินายเพราะว่าพี่น้องค่ะสืบอ่านแก้มอิสยาห์เตจ้าข้อที่สามที่สี่กันนะ นั่นสมัยแก้มเรียกว่าพระเป็นเจ้าติมาแก้แค้นติมาตอบแทน โกนดังหลายครับ ที่ในเจ้าเยซูอ่านครับมันเจ้าอ่านมาสุดตีตีตั้งอ่านผุยมักตาโกนตาวอด ตั้งอันแกแค้นตอบแทนขึ้นเนี่ยเจ้าเยซูมเลยอ่านมันเจ้ากึดไว้ก็เปิ้สั่งข้าล่ะว่าไหนจึงก็เปิ้ว่าวันตอบแทนบัวดับแปดนั่นน่ะที่ปอเป็นมาเมื่อเจ้าเยซูปอกขึ้นมากำที่สองค่ะเมื่ออ่านย่อๆมันเจ้าก็ขึ้นเกียนย่อก็เอายืนบานก็ที่เปิดทิ้งปิงหยับตลาพระเป็นเจ้าย่อนางลงค่ะสายตาของคนนั้นสลอพอตลาก็อยากด้วยมันเจ้าที่ไหนครับมันเจ้าลาดว่าข้อความสมาแก้มดิตีสูเลยยินลวยหูของสูณวันเมื่อไหนอ่ะอ่องเมียงณวันเมื่อไหนอ่ะอาโลพี่น้องเฮาค่ะเมื่อก้นทั้งหลายเลยยินเรื่องหนังไหนไหนนะเขามีทางว่นจากใครใจว่าจังครับอาก็เนี่ยเป็นลูกของโยเซฟเว้ยมเจ้าห้านะครับอันนั้นบอกว่าเขาทางเลขรู้หลายเจ้าเยซูแต่แต่ค่ะนะเจ้าเยซูเนี่ยมันจะเป็นเจ้าเกชอดเจ้าเมสสิยาอะไรเจ้าหนังหือเนี่ยโปเมงอยู่ที่ไหนเขาก็ฮู้จักเนี่ยค่ะมันบอกว่าเขาหับขามค่ะนะว่าเจ้าเยซูคริสต์เป็นเจ้าเมสสิยากุยกะจามลูกกาซ้ำเปียเนฮาเฮาคาหันปีปีซาซาว่าเจ้าเยซูมาหับขามเอาจาตีโกนแต่แต่มันจะเป็นโกนก้อนหนึ่งในลูกกาแต้มไม้ปีศาจแต่แต่วาวาเขาที่ไหนค่ะเจ้าเยซูฟังสติเขาค่ะนะฟังสติว่าป้อว่าสูอ่ำหับขามเฮาบ่ไหนเจงสูอับติตุกซุมพรหลีมังกลาอันเยาเมียที่พระเป็นเจ้าเมไว้ปุนดาสูปอยเจ้าเยซูลาถึงรองของเอลียาดังเอลิเซค่ะเจ้าเยซูลาดว่าในกับปันเอลียาเนี่ยมีเมไม้น้ำน่ะในเมืองอิสราเอลในข้าวตั้งที่พระเป็นเจ้าปิกต้องผ้ามาผลตกลงมามีกาล่าหาแหลงเมืองค่ะเนาะเขากาหมากแป้งก้อยกับพระเป็นเจ้าส่งเอลียากว่าจูเมไม้ก้อนหนึ่งอันเป็นโกนเวงจาริบตาเอิงจี้ตุนในกับปานเอลิเซก็เหมือนกันนะครับในเมืองอิสราเอลมีคนตูดน้ำหนาเนี่ยก้อยกับพระเป็นเจ้าซ้ำเฮากว่ายาบันคนต่างสาวคือขุนศึกเนมันของคนซีเรียค่ะนะเมื่อคนทั้งหลายเลยยินเรื่องไหนคะนะเขาพิษใจแต่แต่ค่ะนะเขาอ่านได้แหมเจ้าเยซูตายเขาป้ากันอีเจ้าเยซูออกนอกวันนอกเวงโยก็แต่อีมันเจ้าตกนาผาตกผังฮึกไหนครับว่ากุยกะพระเป็นเจ้าเป็นผู้ที่มีอาณามุนพุ่งตันโคอย่างเมียเล่มไปถึงขิงมันขามันคันเนาะเขาดังหลายก็มันจังเฮ็ดมันเจ้าเลยก็เพื่อเจ้าหนังนั้นตั้งอันเถียงแบบเจ้าเยซูคริสต์เนี่ยมันได้เฮ็ดเฮาค่ะตกซุมพรหลีมังกลาอันเยี่ยมเมียที่พระเป็นเจ้ามีไว้ปุ่นตาเฮาเจ้าได้เขาที่นั่นค่ะ เจ้าเยซูมเลยเฮ็ดลองอันดีอ้ามค่ะเจ้าเยซูลาตีเขาว่าสูอับเตลาตีเฮาว่าหมอยายาตูเจ้าเก่าแลเออปสูแก้วก็สูเฮ็ดลองอันดีอ้ามในเวียงเฮาแหละเป็นสังสูกว่าเฮ็ดที่เมืองกับเปิ้นนี่อุ้มอีกปาดาที่ปางหลายกาลิเลนะก็เปิ้นสังสูมเฮ็ดที่ไหนเนี่ยสูอับเตลาจังไหนเนี่ยที่ไหนค่ะเจ้าเยซูมเลยเฮ็ดลองอันดีอ้ามเจ้าก็บัวมันเจ้าเฮ็ดลองอันดีอ้ามไลเจ้าค่ะก็เปิ้นโกนดังหลายอำมีตังอยู่มาดในตู่ของมันเจ้าเขาเลยยินเยาค่ะเขาเลยฮู้เยาค่ะว่าเจ้าเยซูเป็นผู้ที่มีตังหักเมตตามีอาณาตันโคต่อคนเมียวอิสราซึ่งหนังหือในกุ้ยกะเขาอำยุ่มอันนี้เขาก็หลู่เลยไว้สติเต้ๆวาวากำเหลียวกันนะกำเลยมาถึงแต่จ้าคอสามสิบเอ็ดต่อบถึงสามสิบเจ็ดค่ะเนาะเจ้าเยซูออกเวงนาซาเรตแล้วก็เข้ามาที่เมืองกับเปิเนอุมที่กาลิเลค่ะเมื่อถึงวันกำศีลค่ะนะเจ้าเยซูก็เลยเข้ากว่านะจะรอพอตลาแทงเขาโกนดังหลายเลยยินความสั่งสอนของมันเจ้าเยาลาดว่าอัลลูขอความที่มันเจ้าลาดออกมาเนี่ยเตรียมลุยอาณาตันโคแท้ๆนะครับในข้อที่สามสิบสามเจ้าเยซูเลยสั่งผีเพื่อให้ตัวหนึ่งค่ะนะเมื่อผีตัวนี้หันเจ้าเยซูค่ะนะเอ้ยเจ้าเยซูเวียงน่ะจะเล่นสูมาสุกซาเขาเฮ็ดสังล่ะเขาฮู้ว่าสูเป็นพระเขาฮู้ว่าสูเนี่ยเป็นก้นมดจางของพระเป็นเจ้าเนี่ยก็เจ้าเยซูก็ห้ามมันกำเหลียวครับเฮาเมื่ออยู่ติดๆเดี๋ยวก็ออกที่โกนก็ในมาเนี่ยครับโกนก็นั่นก็ล่มลงกว่าผีตัวนั่นก็ออกมาที่มันกุยกับโกนก็นั่นก็มันเป็นสังกันนะโกนที่อยู่นะสลบตลาซ้ำแค้นปากันแปลกเปิงจานะวะอ่าโกนก็นั่นเป็นพังละนะด้วยเนี่ยมันสั่งผีให้เพื่อให้เฮาออกที่โกนลุยอาณาลุยตันโคของมันเจ้าผีนั่นก็ออกมาเนี่ยครับที่นั่นเฮ็ดให้ชื่อเสียงของเจ้าเยซูเลยคำด้านยุกยองยองย่อแลใหญ่ลงหงห้างลงกว่าเขาอ๋อพี่น้องค่ะมันจะนักกับปานเจ้าเยซูไว้ค่ะนะที่จาตานมานัดลุกขึ้นมาตึกโตกันดังลูกของพระเป็นเจ้านักกับปานได้ค่ะนะมีโกนหวางจุ่มค่ะเฮ็ดวัดโกกวายผีมารซาตานเขาลีอามแก่ค่ะนะเลยทั้งที่ฮู้ว่าผีเนี่ยเลี่ยงจึงหือเลี่ยงมันเหมาะกับหือมันตื้นแงปองไข่เฮ็ดเฮาก็มันเฮ็ดกว่ากำเดียวในกุ้ยก็ยังมีโกนตึกเฮ็ดวัดกูกวายมันอยู่กันนะตึกอิงปึงอาโกมันอยู่วางบอกมันขี้แปดก็ฮัดต่างอาแปดมันกันนะ ในวันเมื่อไหร่ค่ะก็เพื่อสังมีตั้งอันจับยาเมากันก็เพื่อสังมีตั้งอันแหมกันตายในผู้ดีอยู่ตั้งหลังเสร็จแล้วอีเฮ็ดให้โกนเฮาค่ะกินยาเมากันแหมกันตายเนี่ยนั่นเป็นการงานของซาตานมานะที่ตึกเฮ็ดอยู่ค่ะในปล่อยตึกบางตึกก็หนึ่งเลยก็หนึ่งยำหันหน้าหันตากันพร้อมปุนตาได้แหมกันตายยำพิษกันนะครับหรือเสียนั่นก็ค่ะจื้อจัดเจ้าคือเหลียวกันก็ยังแหมกันตายอันนั้นนั่นเป็นการงานของซาตานกุ้ยกับพระเป็นเจ้ามาอืมเจ้าจึงหนังนั้นมันเจ้าเป็นตั้งหักปุนตาดีมาเกกชอดเอาเฮาเฮาคาเลยตัวหันในตูของเจ้าเยซูจึงหนังไหนแต่แต่ค่ะวายเสเจ้าเยซูออกสลอบฮอตลามาเข้ากว่าในเฮือนของแม่ออกนายแม่เมของเปตรูค่ะเนาะแม่เมเปตรูอยู่มลีค่ะเจ้าเยซูเลยสั่งโยกาที่อยู่ในตูมันเนี่ยออกกว่าก็เพราะฉะนั้นในวันเมื่อไหร่ค่ะเจ้าเยซูมีอาณาปุณดาได้สั่งวัวแปดอาแกงจาริกตาตีมลีเนอาสาเขาเนี่ยออกกว่าอะไรเขาเหมือนเจ้าหนังที่มันเจ้าเลยหอตั้งเจ็บตั้งแสบออกในตูของแม่เมของเปตูนั่นค่ะนะในวันนั้นค่ะนะมีก้นนำหนักอะที่เข้ามาหาเจ้าเยซูปุนดาให้มันเจ้ายุดยาปัญโยกะตั้งเจ็บตั้งแสบตั้งไข้ตั้งเป็นของเขากุ้ยกะในวันนั้นน่ะเขาตีไปป้นหนึ่งลักอำไรหรือเสวายเสกลางวันตกกันนั่นกุ้ยเมื่อกลางวันตกก็โกนปากันมาเต็มเฮือนเขาว่าเจ้าเยซูก็เอามือข้าเหนือเขาแล้วก็ยุดยาบันเขาก้นที่ผีเขาเจ้าเยซูก็ลืบออกกว่าเขามาถึงข้อที่สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่กันนะเมื่อถึงขิงโหในครับเจ้าเยซูออกกว่าที่เหนียวโกนกันนะที่มีโกนเดียวก็มันเจ้าก็สุดต้องถึงหาพระเป็นเจ้าพอย่อโกนวันโกนเมืองอีปาดังตะเปมาหามันเจ้าย่อก็ว่าเฮาอยู่ที่ไหนละอย่าไปกว่าดังที่เจ้าเยซูว่าอะไรเฮามาบุญดาเดฮอลาตลาดังเกกยอดลินเมืองของพระเป็นเจ้าก็เพื่อเจ้าหนังนั้นตั้งอันเฮาเกิดมาเนี่ยก็บุญดานาการในอะไรครับที่แนวคาไลหันเจ้าเยซูแต่เจ้าวันมาลุยตั้งสุดต้องค่ะวันเมื่อในเฮาขัดแต่เจ้าวันมาลุยสังค่ะเฮาขัดแต่เจ้าวันมาลุยตั้งสุดต้องตึกหาพระเป็นเจ้าซ้อมหลังดีเจ้าเยซูเป็นปุ่งหางไว้ปันเฮาคาค่ะในกามัทแถกคานแปดข้อสิบเจ็ดค่ะนะเลยลัดถึงเยืองหมายตั้งอันเจ้าเยซูจ่อมันในโลกาเนี่ยมัทแถก็เลยเอาความปลอแพทย์อิสยาห์มาแต้มไว้เหมือนกันค่ะมัทแถคานแปดข้อสิบเจ็ดอันมันเจ้าเฮ็ดเจ้งหนังในนั่นความปลอแพทย์อิสยาห์ฮอไว้ว่ามันเจ้าเอาตั้งไข่ตั้งเป็นเฮาอีกตั้งโยกาเฮากามีกว่าเย้าอันว่านั่นเปจุ่มอ๋อนะครับมันบอกว่าเจ้าเยซูเกี่ยวมาในโลกาในกันนะมันเจ้ามาบุญดาได้จอยกวนเฮา อืมเจ้าก็ปือตั้งอยู่มาดของเฮากันนานก้อย กุ้ยกะตั้งอันพระเป็นเจ้าจอยเฮาก็เปือมันเจ้าเป็นเจ้าพระที่มีตังหักเมตตา เป็นเจ้าพระที่มีตังเอ็ดหลู เจ้าแต่คันนะ เหมือนเจ้าขาวลุงเลียงเบิ้งหน่อยกันเลยอ่อนดังติติมาหูจักพระเป็นเจ้า ข้ามเลยยุ่มยำตั้มใจนะมันเจ้ากุ้ยกะมันเจ้าจอยขาเนี่ยมันเจ้าก็เปือตั้งยุ่มของข้าก็เปือมันเจ้าเป็นเจ้าพระที่มีตังหักเมตตา ซ้อมหนังที่อิสยาห์ไลโฮว่ามันเจ้าเป็นผู้ดี มาหาบมาหาม มาแหวกเอาบัวระแปดของกุนเฮากากว่าเช้าไว้ในตู่มันเหนือเสาลักว่ามือ กุ้ยกะวายเสนั่นสามวันมันเจ้าลูกกระดังตายขึ้นดิบมา เป็นเจ้าพระดี เป้แหน่งตั้งตายและอสากลิบอยู่จึงมีอาณาปดวางคว้างหลอดปั่นบัวระแปดกุนเตะแตะ วายเสตายกว่า มันเจ้าอยู่ดีแล้วเฮาติเลยมืออยู่จอมมันเจ้าตีนั่น ต่อสู้อำมีวันสุดวันเสงไหน ต่างเกจูพระเป็นเจ้าในวันเหมือนไหน ย้อนเหตั้งหักเมตตาตั้งนิมจ๋าตั้งสมเสือมนเปียวตีลูกตีเถาลาพระเป็นเจ้ามาแต่อยู่ในจุดอาสาของเฮาคากว่าห้างเผาห้างมันเสกำค่ะ มาส่งค่ะ
ความตลามันเจ้าเป็นเอ็นแห้งนุกปัดมันเจ้าเป็นอันแลง ในพัวในอาสาขาวตั้งเฮาไปอยู่